อ่าสวัสดีแฟนเพจและ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา แพ็คสมุนไพรนะครับกำลังจะออกไปสมุนชงสมุนไพรวันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับ มีลูกค้าสามท่านนะครับที่สั่งซื้อนะครับ ก็จะมีลูกค้าจากจังหวัดศรีสะเกษชลบุรีนะครับ แล้วก็สกลนครนะครับ อ๋อ อาบี อ่าเดี๋ยวเราจะแพ็คสมุนไพรกันแล้วนะครับ สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น มดลูกหย่อนตกขาวริดสีดวงไส้เลื่อนกระบังลมหย่อนคุณแม่หลังคลอดนะครับ ช่วยเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอดได้เป็นอย่างดีนะครับ ความดันนะครับวัยทองนะครับ แล้วก็ มะเร็งระยะแรกเริ่มนะครับ ท่านได้สนใจนะครับ สั่งซื้อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงส่วนภาคอีสานนะครับ ไม่เกินสามวันส่งด่วน อี เอ็ม เอส นะครับ ภาคใต้วันเดียวก็ถึงนะครับ สามารถนัดรับสินค้าได้นะครับ ในตัวเมืองปะดังเบซานะครับ หรือจะเข้ามาซื้อที่บ้านก็ได้นะครับ สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อกันมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ปัญหาของคุณก็คือปัญหาของเรานะครับ ส่วนลูกค้าที่มีปัญหาสิวฝ้ากระนะครับ ก็สามารถทานสมุนไพรของเราได้นะครับ เพราะว่าถ้าภายในดีภายนอกก็ดีด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปส่งสมุนไพรก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ